คนรักสถาบันสุดทน เน็ตไอดอลทำคลิปล้อเลียนเสียดสีสถาบันเบื้องสูง ทำแบบนี้เกินคำว่าคนแล้วหรือไม่ ก่อนจะไปติดตามข่าวกัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นกระแสร้อนแรงในโลกโซเชียลเป็นมุมกว้างอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม หลังจากมีการโปรโมทการตลาดแบรนด์ชื่อดังอย่าง ลาซาด้า ที่ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอโฆษณาที่ได้เลือกบุคคลหมิ่นสถาบันมาเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเอง นั่นก็คือนายอนิวัฒน์ประทุมถิ่นหรือนาราเครปกระเทย รวมถึงหนูรัตน์ธิดารัตน์ชาวคูเวียง และนายกิติคุณหรือมัมดิวไดอารี่นั่นเอง ที่ได้ทำคอนเทนต์หมิ่นสถาบันเบื้องสูงอย่างชัดเจน ซึ่งทาง ลาซาด้า น่าจะจัดการแถลงข่าวเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับผม ซึ่งคลิปที่ปล่อยมาหรือโปรโมทมาเป็นภาพนิ่งหรือเป็นคลิปก็ตาม ที่ใช้ในการโปรโมทสินค้าทางการตลาด ได้พาดพิงและล้อเลียนเบื้องสูงจนเกิดการแบน ลาซาด้า และได้สั่งการลบแอปพลิเคชันของ ลาซาด้า ออกทั้งหมด ซึ่งกระแสการต่อต้านจากการใช้หรือการพูดขายสินค้าด้วยการสร้างความขับขัน ล้อเลียนผู้พิการ เราต่างมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก ควรอยู่ในการความเคารพความเป็นมนุษยชน ความเจ็บป่วยไม่ใช่เรื่องตลก ซึ่งหลังจากมีข่าวออกมา สายก็แทบไหม้เมื่อมีคนแห่โทรถามเข้าที่ ลาซาด้า และได้ถามว่าได้จ้างนาราเครปกระเทยทำคลิปโปรโมทแคมเปญลดราคาสินค้าพาดพิงสถาบันหรือไม่ ต่อมาทางด้านของ เฟซบุ๊ก ศูนย์ช่วยเหลือทางด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์ หรือ สสอ นั่นเอง ประกาศว่าเนื่องจาก ลาซาด้า ได้นำกลุ่มบุคคลที่มีทัศนคติที่เป็นภัยต่อสถาบันมาเป็นพรีเซนเตอร์ในการทำการตลาด ดังนั้นกลุ่มประสบนิกรปกป้องสถาบันจึงขอไม่สนับสนุนตราสินค้าในทุกรูปแบบ แฮชแท็ก แบนลาซาด้า โดยข้อความดังกล่าวได้มีคนแชร์เป็นจำนวนมาก และทางเพจ Street Hero วี สาม ก็ได้ออกมาโพสต์เหมือนกันว่า เรียนผู้บริหาร ลาซาด้า ผมและเพื่อนๆได้เห็นคลิปคุณนาราและคุณหนูรัตน์โฆษณาให้กับทาง ลาซาด้า อยากทราบว่าพวกเขาทำขึ้นเองหรือทาง ลาซาด้า เป็นผู้ว่าจ้างในงานนี้ ทำให้เขามีพฤติกรรมที่ล้อเลียนเสียดสีสถาบันหลักของชาติมาโดยตลอด ล่าสุดนำอาการป่วยมาบูลลี่และล้อเลียนเพื่อความสบายใจของพวกเราที่เป็นลูกค้า ลาซาด้า จึงขอเชิญชวนเพื่อนๆยกเลิกสั่งซื้อสินค้า และสั่งถอดถอนแอปพลิเคชัน ลาซาด้า ออก จะได้ไม่ต้องเห็นอะไรที่ไม่สบายใจแบบนี้ แยกย้ายกันต่างคนต่างอยู่ แฮชแท็ก แบน ลาซาด้า ซึ่งต่อมาทาง ลาซาด้า ก็ได้ออกมาบอกว่าได้จ้างนาราเครปกระเทยจริงๆ ให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งขณะนี้มีผู้คนโทรเข้าไปหาทาง ลาซาด้า เป็นจำนวนมาก เพื่อถามถึงประเด็นดังกล่าว จึงทำให้ผู้บริหารได้สั่งการตรวจสอบว่ามาจากสายงานไหนที่เป็นผู้ปล่อยโฆษณาชิ้นนี้ออกไป และทางด้านของนายพัฒน์ เหมสุข นักวิชาการอิสระได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กอีกว่า สังคมไทยเป็นสังคมที่ยอมรับพหุเพศมานานแล้ว เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการกีดกันเพศที่สาม ตามที่จะพยายามลากเรื่องเข้าไปหลบหลังเพศสภาวะ แต่เป็นเรื่องของความเหมาะสมหรือไม่ ที่จะกระทำหรือไม่ ผมไม่ซื้อสินค้าจากตลาดนี้จนกว่าจะมีคำตอบที่พึงพอใจ ลบของในรถเข็นทิ้งทั้งหมด ถ้าข้ามวันแล้วยังไม่มีคำตอบอะไรเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ผมจะลบแอปพลิเคชันนี้ออก ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ เราก็คงต้องรอทางผู้บริหารของทาง ลาซาด้า มาแถลงข่าวให้ทราบในเรื่องนี้กันนะครับผม